วันนี้นับว่าเป็น วันที่ มีเรื่องงามยามดีนะครับ เราได้มาร่วมกันเปิดอาคาร สำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์อย่างเป็นทางการ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้าในพื้นที่ และสะท้อนถึงความมุ่งมั่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์ จะเป็นศูนย์กลางของการบริหารจัดการ และการบริการประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเทศบาลไม่เพียงแต่ต้องดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภค แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา สาธารณสุข เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม อาคารแห่งนี้จึงไม่ใช่เป็นเพียง สถานที่ทำงาน แต่เป็นพื้นที่อันอบอุ่น เสมือน บ้านของชุมชนที่ทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการ ขอคำปรึกษา หรือแสดงความคิดเห็นเพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติมามากมายนะครับ มีทั้งท่านนายกเทศบาลนครมาเห็นมาร่วมพิธีเปิดอาคารของท่านนายก เทศมนตรีเมืองคอหงส์นะครับ อาคาร เทศบาลเมืองคอหงส์เนี่ย ก็เลยถือโอกาส เนื่องจากเป็นช่วงปีใหม่ด้วยก็ เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดในเขตภาคใต้มาร่วมประชุมกัน เพื่อรับทราบนโยบายหารือข้าราชการ หารือแล้วก็รับฟังในสิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งหลายในเขต จังหวัดภาคใต้นะครับ ตั้งแต่ชุมพรลงมาครับ จะนำเสนอว่าจะมีการพัฒนา พื้นที่ในจังหวัดภาคใต้นะครับ ในทุกๆมิติอย่างไรบ้าง ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านสาธารณูปโภค ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ ทางด้านความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชน การรักษาความสงบเรียบร้อย การทำให้ ด้ามขวานของประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความ สงบ เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว เป็น ศูนย์กลางเศรษฐกิจนะครับ และเป็นที่ที่ ให้ความร่มเย็นกับพี่น้องประชาชนทุกคนได้ วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้ มา ที่จังหวัดสงขลานะครับ ไม่เพียงแต่มาเปิดอาคารเท่านั้น แต่ก็จะมีการหารือเป็น คณะใหญ่เลย ผู้ว่าราชการจังหวัดหลายท่านในจังหวัด ภาคใต้นี้ก็เพิ่งได้รับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ แต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่ง ก็จะได้ถือโอกาสให้ทุกท่านได้ทำความคุ้นเคยกัน แต่ก็ขอยืนยันว่าทุกคน พร้อมนะครับ ที่จะให้ความร่วมมือกัน อยู่กันเป็นจังหวัดจังหวัดไม่ได้หรอกครับ ต้องผนึกกันไว้ ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน สนับสนุนเกื้อหนุนนะครับ และทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ทั้งที่อาศัยอยู่ใน ภาคใต้ของประเทศไทย ตลอดจนผู้ที่มา ท่องเที่ยว ผู้ที่มา สร้างอาชีพสร้างรายได้จากภาคส่วนใดๆก็ตามของประเทศไทยที่มาใช้ชีวิตอยู่ในภาคใต้นี้จะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ทาง รัฐบาลจะจัดสรรให้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องตำบลคอหงส์นะครับ เทศบาลคอหงส์แห่งนี้ ต้องขอชื่นชมท่านนายกเทศมนตรีคอหงส์เป็นอย่างยิ่ง ท่านได้ทำให้พวกเราตื่นเต้นนะครับ เมื่อกี้ รถตู้วิ่งเข้ามานะครับ ท่านปลัดกระทรวง เห็นเขาเลี้ยวเข้ามาท่านบอกโอ้โหเลยนะครับคำแรก ท่านบอกโอ้โห เห็นอาคารอย่างนี้ อาคารอย่างนี้มันเป็นการแสดงถึงความมั่นคง ความหนักแน่น ความโปร่งใส และการพัฒนา นะครับ ผมเห็นก็ยังตกใจ พอปลัดบอกโอ้โห ผมก็บอกว่าใหญ่กว่าศาลากลางอีกนะครับ ก็ ขอให้พวกเราทุกคน มีความ ภาคภูมิใจ และก็ขอให้เรา นะครับ ท่านนายกเทศบาล หาดใหญ่พี่หลวงของผมนี่เดี๋ยวถ้าจะสร้างก็ต้องใหญ่กว่านี้นะครับ จะได้ทำให้ความเจริญ ก้าวขึ้นมาสู่ อีกเป็นระดับแนวหน้านะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีการ เลือกตั้งนายกอบจทั้งหลาย ท่านก็เลือกคนที่ดี คนที่จะรักสงขลา รักบ้านรักเมืองนะครับ แล้วก็ทำความเจริญให้กับพวกท่าน ท่านก็เลือกคนนั้นแหละครับนะครับ ก็ขอให้ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความสะดวก ได้มีวิถีชีวิตที่ดี ได้รับการบริการจากภาครัฐอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอให้พี่น้อง ชาวจังหวัดสงขลาทุกคน ผมคิดว่าวันนี้ก็ยังไม่สายไปนะครับ ยังวันที่ 9 มกราคมยังถือว่าอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่ ผมก็ขอกราบอาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ ตลอดจนเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์นะครับทรงได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ ตลอดจนครอบครัวบุคคลอันเป็นที่รักนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จ และก็มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวนะครับณโอกาสนี้ผมก็ขอ ถือโอกาส ทำพิธีเปิดอาคาร สำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์นะครับของท่านทั้งหลาย อย่างเป็นทางการนะครับ ด้วยความรู้สึกที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกคนครับ ขอบคุณครับ
แทนหลักธรรมพรหมวิหารสี่ได้แก่เมตตาปกครอง ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ นายคลั่นทวีรัตน์อดีตกำนันเทศมนตรีเมืองคอหงส์ เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเมืองคอหงส์ ทั้งด้านการโดยนอกจากจะเป็นผู้บริหารและเป็นผู้นำท้องถิ่นที่สำคัญ
ครับว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับบริเวณด้านหน้านะครับ เพื่อรับมอบรางวัลนะครับ ขอเรียนเชิญครับ และขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ผู้นำด้านปราชญ์ของแผ่นดินโอกาสนี้เรียนเชิญ นายลักษณ์หนูประดิษฐ์ค่ะเชิญค่ะ
ชาตินะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณประดับสงครามนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ชาญวีรกูลนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ท่าน รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สงขลา ท่านอธิบดี ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา ท่าน ชาว จังหวัดสงขลา และ
ได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านอธิบดีนะครับและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ Smart City เมืองแห่งการเรียนรู้นั่นเองนะครับ
ค่ะและโอกาสนี้นะคะท่านประธานในพิธีค่ะพร้อมด้วยท่านคณะผู้บริหารชื่นใจด้วยนะคะสามารถ ท่านหนึ่งได้เลยนะคะที่ในเรื่องของ
ได้ยินพี่ได้ยิน
การนะคะส่วนภูมิภาค
งานกำลังเดินเข้าประตูนะพี่
เดี๋ยวไป
เบี่ยงขวาเลยครับเบี่ยงขวาเลยครับเบี่ยงขวา
ไม่
ตัวขึ้นนะครับแล้วก็ส่งรอยยิ้มนะครับให้กับเรานะครับ
โอเคครับพร้อมครับหนึ่งพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ขออนุญาตนะครับแถวด้านหลังฝั่งนี้นะครับกระเถิบ
ที่
จะเป็น
นะครับ
ด้านสุขภาพเรื่องของความปลอดภัย
นะครับ จุดเด่นท้องถิ่นนะครับหลากสายรองบ้านในไร่นะครับ
ครับ
นะครับก็ติดตามนะครับ
ใส่ไส้เนี่ยเหรอ
ร่วมชมนะครับรวมถึงไปที่
อย่าหวานมากนะ เอาพออร่อย ดู วันบนมาริโอโมเลอร์ก็มาเยี่ยมตลาด
ดูข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนนะคะใช้โม่แป้งนะคะ
ด้วยไหม
ร้อยค่ะร้อยก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่มองไปทางมองไปทาง ออกไปข้างนอก
มีกระดาษ
โม่แป้งโม่แป้งโม่แป้ง โม่แป้งโม่แป้งฟังด้วยข้าวฟังแล้วก็ดูข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนนะคะท่าน ขอบคุณมากที่มาท่านมาเยือนนะคะ ได้ช่วยอยู่นี่ค่ะท่าน
ว่า
เนี่ย จะถึงมันอ่ะ
ที่มีเนี่ย
นิ่งๆนะพี่นิ่งๆนะ
ได้ค่ะ
กำละ10 บาท กำละ10 บาท
กำละ10 บาท
กำละ10 บาท ที่นี่ก็จะเน้นเหมาไปเลยเนี่ยกลับบ้านได้ครับ ได้
อันนั้นผักอะไรครับ
เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผักเคียงผักเคียง
เอาที่ขาย
ขอทางใหม่นะครับขอทางใหม่นะครับขอทางใหม่นะครับ
อ๋อได้ อ๋อได้ค่ะได้
ที่มาเหมาซื้อผักอะไรครับ
อ๋อ จิงจูฉ่ายค่ะ
มันเขาเอาทำอะไรกินครับ
เอาไปต้มจืดอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มี คุณภาพดีมาก เป็นสรรพคุณทางยาเยอะอะค่ะ เป็นผักที่กินดี
อันนี้เป็นผักออร์แกนิกหรือว่ายังไงครับ
อะไรนะคะ
เป็นผักออร์แกนิกหรือว่าอะไรครับ
อะไรนะลูก
เป็นผักออร์แกนิกหรือปลูกบ้านๆเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ป้าปลูกเอง ป้าปลูกเองออร์แกนิกเลยค่ะ ใส่รดน้ำหมักแบบนี้แหละขี้วัวขี้อะไร ป้าเลี้ยงวัวด้วย <laughs> ก็
ตอนท่านบอกว่าเหมาหมดนี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจอะค่ะ <laughs> ค่ะ